นานๆจะมีคนสั่งชุดนี้นะครับ AT-200 เป็นโคมไฟพี่โบไซส์เล็กสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีขนาดกระทัดรัดใช้งานสบายๆเลย ใครบอกว่าต้องการไฟโซลาร์เซลล์ ประสิทธิภาพดีๆ ราคาไม่แพงมาก ต้องนี่เลย ไฟพี่โบโซลาร์เซลล์ AT-200 ตรวจเช็คอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่า รีโมท สายไฟถ่านมาครบนะครับ ตัวโคมอยู่ตรงนี้นะครับ คู่มืออยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ทันทีนะครับ ก่อนใช้งานเสียบสายกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วตากแดดสักหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสายยาวเท่าไหร่ สายแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ยาว สี่จุดสอง เมตร ประมาณ สี่ เมตรแล้วกันนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาเยอะเลย หก ตัวนะครับ ก็ทำการแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบรรจุลงลัง ใครที่สั่งโคมไฟแบบนี้ไปนะครับ เราสั่งตัวโคมราคาไม่แพงมาก โคมขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ตัวเนี้ยเราได้จำนวนนะครับ วางไปได้หลายๆที่เลย เราจะวางตรงนู้นวางตรงนี้วางตรงนั้น แต่อย่าลืมว่าแผงโซลาร์เซลล์ของทุกโคมนะครับ ต้องรับแสงแดดได้เต็มที่ ถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งที่มารับแสงแดดได้น้อย โคมตัวนั้นก็จะส่งแสงหรือก็จะมีแสงได้น้อยหรือสั้นลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นการที่เราใช้โคมไฟโซลาร์เซลล์ เวลาถามร้านค้าร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าสว่างถึงเช้าครับ แต่ถ้าเราวางแผงไม่โดนแดด หรือไม่โดนบริเวณที่แดดจัด อันนั้นก็ไม่มีทางถึงเช้าแน่นอนนะครับ แล้วก็การใช้แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติด้วย ดังนั้นถ้าวันนี้แดดแรงแดดจัดตลอดวันสม่ำเสมอ วันนั้นละตอนกลางคืนเราใช้โคมได้เต็มที่แน่นอน แต่ถ้าวันใดอากาศขมุกขมัวมีแต่ฝน แสงมาน้อยแดดไม่มีจัดเลย ไม่มีแดดเลย วันนั้นแสงจากโคมไฟประเภทนี้ก็จะน้อยลงตามนะครับ ดังนั้นเราใช้ไปเลยสบายๆ ไม่ต้องไปสนใจ ค่าไฟก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ทุกอย่างใช้ธรรมชาติล้วนๆนะครับ คนที่ถามว่าแล้วแบตเตอรี่มันอยู่ได้นานไหม ที่ผมใช้อยู่ที่ออฟฟิศตอนนี้เข้าปีที่ห้าแล้ว ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแบต ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม สบายๆ ไฟดับทุกที่บ้านเราสว่างที่สุด ดังนั้น ใครต้องการไฟโซลาร์เซลล์ราคาไม่แพงมากตัวนี้ AT-200 ตัวเล็กเลยนะครับ ส่งสบาย เราแพ็คส่งให้อย่างดีทุกโคมนะครับ ใครที่สนใจพูดมาถึงตอนนี้แล้ว ดูตอนท้ายคลิปเลยนะครับ ท้ายคลิปมีไลน์สำหรับติดต่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ